ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
แม่สาวน้อยตอนที่หนึ่ง
วันนี้เกิน อาฝันไปเหรอ ใช่แล้ว จริงๆ แล้วเราหน่ะอกเล็กนี่นา เตรียมตัวออกไปข้างนอก ติดกิ๊บหนีบผม ยัดทิชชู่ใส่เข้าไปข้างในบรา สวมสร้อยคอ ผู้ชายสุดหล่อเท่คนนั้นขอผ่าน ผู้ชายคนที่ไว้ผมทรงแฟชั่นทันสมัยคนนั้นก็ขอผ่านเหมือนกัน ผู้ชายคนที่โกนหนวดที่คางแบบหยาบหยาบใบหน้าเย็นชา ที่ดูราวกับว่าไม่แยแสพวกผู้หญิง และมีออร่าที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าหาได้ยาก ใช่แล้ว ผู้ชายคนนั้นไงล่ะ ไม่อยู่ เขาหายไปไหนแล้ว
เธอน่าสงสัยก็จริง แต่ก็เป็นสาวน้อยน่ารัก นี่ตำรวจ บอกมานะว่าเธอตามฉันมาทำไม
อวววาตาตำรวจ เขาก็เป็นแค่เป้าหมายของฉันเท่านั้นเอง มาทำให้คุณลุงที่ดูมีเซนส์ด้านความรักเป็นศูนย์นี่ยอมจำนนต่อเสน่ห์ของฉันดีกว่า
อิเซยาจิโยริ อายุ ยี่สิบ ปีเกิดวันที่ หก ธันวาคม ที่จริงเป็นคนหน้าอกเล็ก แต่ตอนอยู่ในความฝันมักจะมีหน้าอกใหญ่ เธอทำงานพิเศษเป็นสาวบันนี่เกิร์ล